ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ แซ่บนัวที่สอนสิมารีวิวโรงแรมให้เบิ่งครับ ที่มาอยู่อำเภอหลังสวนครับ หลังสวนรีสอร์ทพี่น้อง แต่ละห้องครับ ครับเป็นห้องไผห้องมันมีหม้องจอดรถพร้อม นะครับ ห้องใครห้องมันที่จอดรถพร้อม ครับ บรรยากาศน่าอยู่น่าอยู่พี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกับหยังก็สบายสะดวกสบายครับ ครับพี่น้อง พี่น้องไปห้องของไผห้องมันพี่น้อง พาเข้าไปในห้องครับ นี่เตียงคู่ครับพี่น้อง มีแอร์ตู้เย็น นอน ไปเบิ่งห้องน้ำครับ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำเครื่องทำน้ำอุ่น เป็นห้องน้ำ ตัวรับแขกครับ เตียงคู่ครับ ราคาต้องโทรถามเองนะครับราคาโทรถามเองครับ ตู้เย็นเสียบอย่างดีเลย หลังสวนรีสอร์ท ครับโซฟาใหม่ ประมาณนี้ครับห้อง ครับบรรยากาศโดยรอบครับ หลังสวนรีสอร์ทมีบ้านเป็นหลังพร้อม ครับ เป็นหลังเป็นห้องไปห้องมัน พื้นคอนกรีตอย่างดีเลยครับ บรรยากาศ ห้องนั่งเล่น ผ่านไปผ่านมา <coughs> แวะมาพักได้ครับ ตรงข้ามแรกก็เป็นร้านอาหารครับพี่น้อง ยังดีเลย บรรยากาศโดยรอบ หลังสวนรีสอร์ทไปดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ บรรยากาศเป็นห้องเป็นห้องไปห้อง นั่งเล่น ชิวๆครับพี่น้อง ห้องไปห้องมันยิงบ้านหลังนี้ เป็นทรงเรือนไทยครับ เรือนไทยครับ เรือนไทย ห้องไผห้องมันครับใต้ เป็นห้องเป็นห้องด้านหน้าก็จะเป็น ห้องเลยครับ เป็นห้องไผห้องมัน แล้วแต่เราจะเลือกพักครับ หลังสวนรีสอร์ทบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่น แต่มีมุมกาแฟครับอีกมุมหนึ่ง มุมกาแฟครับ บรรยากาศโดยรอบครับ บ้านเป็นหลังครับเนี่ย เป็นหลัง คืนละประมาณ500นี่แหละครับ แต่ต้องโทรถามเอานะครับประมาณ500นี่แหละ ร่มรื่นดีครับ มองนั่งหนึ่ง ด้านหน้าเป็นห้อง <coughs> ตรงข้ามเป็น ร้านอาหารครับด้านหน้าเป็นร้านอาหาร ร่มรื่นมากครับบรรยากาศร่มรื่นดีดี ด้านหน้าเป็นห้องเป็นห้องครับเป็นล็อกเป็นล็อก อันนี้แบบ น่าจะชั่วคราวครับนะครับ ฝั่งนี้ครับ ชั่วคราวครับ แต่พอเขาไปเบิ่ง ครับเป็นหลัง ลื่นมากครับ หลังส่วนตัวครับเนี่ย บ้านเรือนไทย เตียงเดี่ยว เตียงเดี่ยว ห้องน้ำด้านหลัง air condition พร้อมทีวี สวยเลย หลังสวนรีสอร์ทครับ น่านอนมาก ที่นั่งเล่นครับด้านหน้า ชิวๆโอ้น่ารักดีห้องน่ารักดี ฝั่งนี้เป็นเรือนไทยเป็นหลังครับ ยาวไปนู่นเลย ห้องน่าอยู่ครับน่าพัก เงียบดี ดูร้านกาแฟครับกาแฟฝั่งนี้เป็นมุมกาแฟครับ กาแฟ แฟฟรีครับอยู่นี่ สะดวกสบาย มุมกาแฟครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ร้านอาหารครับ มุมกาแฟ ครับทางเข้า หลังสวนรีสอร์ทครับ อากาศยังดีเลยครับ ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะครับหลังสวนรีสอร์ท อากาศดีดีครับ อีกมุมนึงครับ ร่มรื่นครับ รื่นดีมากฝนไม่ตก ต้นไม้เพียบเลย มุมหนึ่ง ส่วนบ้านพักครับ น่าอยู่ครับ ห้องละประมาณ500ครับประมาณนี้ เกินนี้ครับ น่าอยู่มากครับ เชิญแวะได้ครับที่หลังสวนรีสอร์ทเดี๋ยวผม ขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ ดูไม้นี่ครับ ยังใหญ่เลยครับไม้ สุดยอดเลย แผ่นเดียวนะครับเนี่ย หาดโดยรอบรีสอร์ทครับ หลังสวนรีสอร์ท น่าอยู่มากครับผ่านไปผ่านมาแวะได้ครับหลังสวนรีสอร์ท เข้าไปดู นี่ครับเบอร์โทรหลังสวนรีสอร์ท ตามนี้แหละครับ ต้นไม้ คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้นะครับหลังสวนรีสอร์ท ผ่านไปผ่านมาแวะ มาพักได้ครับ หลังสวนรีสอร์ทอำเภอหลังสวน จังหวัด ชุมพรครับ ครับผมคลิปนี้ขอไว้แค่นี้นะครับผม ครับสวัสดีครับ